นี่
ฉันให้รายละเอียดมากกว่าคุณ
เห็นบ่
เอาเว้าไป
เข้าใจบ่
เออมึงเว้าเอาบัดนี้
บอกนางบีโอ้สิไก่หลายชิ้นเด้มีเสื้อผ้าหลายมากอยู่ห้องนอน Oh my god เฮ็ดไอซิตี้เครียดมาก อีหลี ไอซิตี้คิดว่าสิไก่สองสามร้อยชิ้นเด้ไม่บ่เว้าเล่นเด้ สองร้อยชิ้นอือ
เว้าอีก
บ่อีก มีกางเกงมีเสื้อ มีเสื้อผ้าหลายมากหมู่เจ้า มึงสิไก่อิหยังกางเกงในมึงสิไก่ บ่เด้ผู้ใดอยากซื้อกางเกงในนางบี นางบีใส่แล้วมีหูอยู่กางเกงด้วยหมู่เจ้าอีหลี นางบีบ่บอกมดกัด หูบ่ซักกางเกงใน กับแฮงเกิบจังซี่ใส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 ่ มีดาวใหญ่สีส้มจังซี่กับบ่ฮู้มีมดมากัดกางเกงนางบีไอ้สิที่คิดว่าบ่เป็นมดกัดเด้เป็น กัด เป็นห้อยกัดกางเกงเด้มีฟัน My God มึงมีฟันบ่ มึงมีฟันบ่ โย โยหาฟันบ่ มึงสิไก่กางเกงจังซี่ โอ้ ดีเด้ หมู่เจ้าไอ้สิที่คิดว่าหมู่เจ้าบ่เห็นกางเกงจังซี่เด้ อีหลี มึงสิไก่จักบาท the กางเกงจังซี่
ห้า ห้าบาทสิบบาทก็ขายได้แล้ว
บ่เด้ is collector เด้
collector
It is rare item อีหลี กางเกงนางบีมีหู กัด นางบีกัด มึงสิไก่บ่มึงบ่อายบ่
อืม เออ
<laughs> Oh my god
Rare item
กางเกงมีรู
ไม่มีของ
หอยนางบีเฮ็ดหูอยู่กางเกง หอยนางบีกัดกางเกงใน
ก็ หนึ่งล้านหัวใจเลย
อืม Oh my god
เออ มันเป็นธรรมชาติ
อีหลีเป็นหยังมึงบ่เฮ็ดจังซี่มีผู้สาวไก่กางเกงในจังซี่
แต่ของมึง บ่แม่นแต่ของมึงกางเกงในมึงยังเป็นหู
Yes
เออ
มี ห้ามบ่กัดกางเกงเด้
อีหยังซั่นน่ะ
บ่ฮู้
เออ
is แต่กี้เด้ when I get bigger จังซี่
เพื่อนอ่ะ
เออ But มึง is บ่เป็นหูใหญ่คือกู กู is กางเกงแตกจังซี่มึง is หูน้อยๆจังซี่คือมึงบอกมดกัดอันนี้บ่เป็นมด
บาดกางเกงแต่ เออ
เป็นมึง
เออเออเออ
เป็น มึง
เอ
นางบีนางบีกัดกางเกงในครับ
เอ้ยเอ้ยพระเจ้าเอ้ยเนาะ
เอามือเจ้าไปหนึ่งล้านหัวใจเอานี่หนึ่งล้าน rare item อีหลี is rare item เด้
โอ้ยบักห่ามึงเอ้ย
เอ้าไอสติ๊กเห็นมีมีคนไก่กางเกงในออนไลน์จังซี่เป็นหยังมึงบ่เฮ็ดกางเกงในมีหูจังซี่
เออเออได้ได้ได้สวัสดีค่ะ
เออ
สวัสดี